อ้าว ไง
ฮัลโหล คือมันดูแสงไม่ได้ตลอดเลยใช่ไหม
ไหนอะ กด
ทุกคนแม่งชอบพูดอย่างนี้ สวัสดีค่ะ คือวันนี้มาแบบว่าลุคนี่มาก
ขอหาหาแสงหน่อยหาแสงหน่อย
วันนี้ วันนี้แบบว่าฟางเฟย์มาเล่นเบสบอล ให้ให้ดูตัวเองกดกล้องหน้าหน่อย Hello
ฮัลโหล ก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้อง
สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะ
<laughs> ค่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเอ่อ
ของเราสองคน
ฟางเฟย์ Official นะคะ ก็จะเป็นเพจที่ไว้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเราสองคน
ใช่เผื่อว่าอีกหน่อยเนี่ย จะแบบว่าต้องห่างไกลไปไหน จะได้คอยติดตามอัปเดตชีวิตของพวกเราสองคนได้ แบบว่าอย่างต่อเนื่องเนาะก็เลยรีบเปิดให้ทุกคนได้ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ลองเข้ามาดูกันก่อนในช่วงนี้เนาะจะได้แบบว่าคุ้นเคยกันก่อนที่เฟย์ฟางจะไปไกลนะจ๊ะ
<laughs> ใช่จ้ะ
วันนี้เฟย์ว่าไปดู skill จะพามาแบบดู skill เล่นเบสบอล
ดู skill การเล่นกีฬาของเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย skill เฟย์เนี่ยปกติจะสูงกว่ามากนะคะ มาดูว่าคราวนี้เนี่ยเฟย์จะเล่นเป็นยังไงนะคะ
นี่เดี๋ยวให้พี่ฟางเล่นก่อน
ไม่ได้หมด แล้ว
Oh my god
เล่นหมดไปแล้ว ตาเฟย์นะคะ
อันนี้คือการ อันนี้คือ อันนี้คือการเล่นเบสบอลครั้งแรกนะ นะจ๊ะ
เราไปหาจุดปลอดภัยอยู่ก่อนนะคะ ระหว่างนี้พาชมรอบๆสนามนะคะ อ่าอ่ามาแล้วค่ะ
โอ๊ย
ดูผ่านกรงนะคะ เพื่อความปลอดภัยของร่างกาย
เฮ้ย I need help
No one can help you.
พี่ฟางตียังไงอะเมื่อกี้
พี่ฟังช่วยไม่ได้ละ เห็นไหมเห็นไหม ถ่ายยังไงดีให้เห็นถึงความ
ตรงนู้นเลย
ตรงไหน
ตรงนู้น
นู้น
เออ
นู้นไหน
ถ้าตีไม่ได้แล้วสักลูกหนึ่งเนี่ยฉันจะแบบว่า อับอายทันที ทุกวันช่วยด้วย
ตรงนี้ก็ไม่เห็นอะไรสิ
นู่นไงตรงนู้น
อ๋อตรงนู้น สั่งเนาะ ที่บ้านใคร มีน้องที่ ชอบสั่งพี่อย่างนี้บ้างไหมคะ ตอนนี้คือร้อนมากเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ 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 ท่าสวยจุง
เฮ้ยมันยากอ่ะพี่ฟังมาสลับ
ความคิดใครให้มาไลฟ์วันนี้ที่เราที่เราตีไม่ได้
มาสลับเล่นกับเบนหน่อย
เฟใครเขาตียกขากัน สวยค่ะสวยสวย
มันตียังไงวะ
เฟให้มันสูงขึ้นดิ
กดเองงี้เหรอ
ใช่ เฮ้ยมีคนขำเต็มเลย
เฮ้ยลูกกี้แรงมาก เหรอ
มีความเล่นใหญ่ เล่นใหญ่นะคะ กดกดกดเขาไม่พูดกับเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือใหม่หัดไลฟ์
ยังไงวะ
ใช้ไม้สีเขียว ถึงขั้นเขาแพ้เฟ่
อ๋ออุ้ย
ถึงขั้นเขาพี่เขาทนไม่ได้เลยนะ ต้องบอกว่าใช้ไม้สีเขียวมันเบากว่า
เมื่อกี้ตีโดนหนึ่งลูกอ่ะ
โดนพี่ฟางอะสิ